ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 371 โลภกิเลสะ หมายถึงเครื่องเศร้าหมองของจิตคือโลภะ หรือโลภกิเลส ชมรมบ้านธรรมะมสภ.ธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงนั้นไม่ได้หมายถึงเฉพาะสิ่งที่ดีที่เป็นกุศลเท่านั้น แต่กว้างขวางครอบคลุมสิ่งที่มีจริงทั้งหมด ทั้งที่เป็นกุศล ที่เป็นอกุศล และที่ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลก็มี สำหรับธรรมะที่เป็นอกุศลพระองค์ก็ทรงแสดงไว้มากทีเดียว เป็นเครื่องเตือนผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ เพื่อผู้ฟังผู้ศึกษาจะได้เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่มีโทษภัยอย่างไร แล้วจะละคลายอกุศลเหล่านั้นได้อย่างไร อกุศลธรรมประการหนึ่งในบรรดาอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านั้นคือโลภะ ความติดข้องต้องการซึ่งแต่ละคนล้วนมีด้วยกันทั้งนั้น และมีอยู่เกือบตลอดเวลา ติดข้องทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเท่านั้นที่จะเปิดเผยความจริงให้ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เพื่อความเข้าใจธรรมะที่มีจริงๆในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสภ.ขอเสนอคำว่า โลภะกิเลสะหมายถึงเครื่องเศร้าหมองของจิต คือโลภะหรือโลภะกิเลส มาจากคำว่าโลภหรือความติดข้องต้องการ กับคำว่ากิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิต รวมกันเป็นว่าโลภะกิเลส แปลว่าเครื่องเศร้าหมองของจิต คือโลภะ ความติดข้องต้องการ แสดงถึงความจริงของอกุศลธรรมประการหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เกิดกับจิตขณะใดก็ทำให้จิตขณะนั้นเป็นจิตที่เป็นอกุศล โดยมีโลภะคือความติดข้องเกิดร่วมด้วย โลภะเกิดขณะใดย่อมเป็นอกุศล ไม่สามารถเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริงได้ในขณะที่เป็นอกุศล โลภะไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่น้อย มีแต่โทษเท่านั้น ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอิติวุตตกะมละสูตร แสดงความเป็นจริงของโลภะไว้ดังนี้ โลภะก่อให้เกิดความพินาศ โลภะทำให้จิต กำเริบ ชนไม่รู้สึกโลภะนั้นอันเกิดแล้วในกาย ในว่าเป็นภัย คนโลภย่อมไม่รู้ประโยชน์ ย่อมไม่เห็นธรรม โลภะย่อมครอบงำนรชนในขณะใด ความมืดตื้อย่อมมีในขณะนั้น สิ่งที่มีจริงทั้งหมดทุกประการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลก จะได้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตรงตามความเป็นจริง เพราะอาศัยคำจริงแต่ละคำที่ทรงแสดง สัตว์โลกจึงได้สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงตรงตามความเป็นจริง และสิ่งที่มีจริงนั้นมีจริงในชีวิตประจำวันด้วย ไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งที่มีจริงที่ไหน แม้แต่โลภะก็มีจริง ตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ยังมีโลภะ ยังมีโลภะเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย โลภะเป็นธรรมะที่มีจริงอย่างหนึ่ง แต่เป็นธรรมะทางฝ่ายที่เป็นอกุศล ที่ติดข้องต้องการ ยินดีพอใจในสิ่งที่ปรากฏ มีระดับขั้นตั้งแต่บางเบาจนถึงกระทั่งมีกำลัง ขั้นล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน เพราะติดข้องเกินประมาณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของโลภะเป็นเรื่องที่แสนจะละเอียดจริงๆ บางคนทางกายทางวาจาไม่มีอาการละโมบอยากได้ต้องการหรือความหวังให้ปรากฏ แต่ทางใจมี แม้แต่ความคิดที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเพราะมีความต้องการเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีการกระทำทางกายหรือคำพูดทางวาจา ซึ่งอาจจะดูเลื่อมใส แต่ภายในใจของบุคคลนั้น ใครจะรู้ว่ามีความหวัง มีความละโมบโลภมาก มีความปรารถนา มีความต้องการอะไรหรือไม่ แต่ผู้ที่อบรมเจริญปัญญาต้องเห็นโทษของอกุศลอย่างละเอียด แล้วก็ควรจะขัดเกลา เพราะถ้ายังเป็นผู้ที่ไม่อิ่มในโลภะ ในความต้องการ พอกพูนความติดข้องต้องการยิ่งไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีวันที่จะหมดโลภะได้ สภาพที่เป็นจริงของโลภะนั้นเป็นอกุศล ติดข้องไม่สละ ไม่ปล่อยให้เป็นกุศล หนัก เดือดร้อน ดิ้นรน กระสับกระส่าย ไม่สงบ ไม่ว่าโลภะจะเกิดขึ้นในขณะใดก็ทำให้จิตกระสับกระส่ายหวั่นไหว เดือดร้อนตามกำลังของโลภะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมตลอด 45 พรรษา เพื่อให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่า สภาพธรรมทั้งหมดเป็นสิ่งที่มีจริง เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่ยั่งยืน แม้แต่โลภะซึ่งเป็นความติดข้องยินดีพอใจก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เกิดขึ้นตามการสะสมของแต่ละบุคคล พอใจในรูปบ้าง ในเสียงบ้าง ในกลิ่นบ้าง ในรสบ้าง ในการกระทบสัมผัสกายบ้าง เป็นต้นในชีวิตประจำวัน ยากที่จะพ้นไปจากโลภะได้ มีมากมายจริงๆ เราไม่สามารถจะมีกุศลจิตเกิดตลอดเวลา และตลอดทั้งวันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่อกุศลจิตเกิดแต่เพียงอย่างเดียว มีกุศลเกิดบ้าง บุคคลผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ย่อมมีความเป็นไปอย่างนี้จริงๆ คือมีทั้งกุศลและอกุศล แต่ในชีวิตประจำวันอกุศลจะเกิดมากกว่ากุศล ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีจริงทั้งหมด บุคคลผู้ที่ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อดทนที่จะฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเท่านั้นจึงจะเห็นประโยชน์ของปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแล้ว การที่จะขัดเกลาละคลายกิเลสมีโลภะเป็นต้น ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อมีความเข้าใจพระธรรมตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ระลึกถึงกิเลสของตนเอง เห็นโทษเห็นภัย แล้วมีการขัดเกลา และกุศลธรรมทั้งหลายก็จะค่อยๆเจริญขึ้นตามระดับขั้นของปัญญา ดังนั้นการที่จะขัดเกลาละคลายกิเลสได้ จึงมีหนทางเดียวเท่านั้นคืออบรมเจริญปัญญา เพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง และไม่ใช่จะดับได้ในทันทีทันใด ต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อยจริงๆ เห็นประโยชน์อย่างยิ่งของการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาสได้สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก จากการได้อาศัยคำแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง สะสมเป็นที่พึ่งต่อไป จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ โลภะกิเลสะหรือโลภกิเลส หมายถึงเครื่องเศร้าหมองของจิต ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566